แม่ผมไม่ได้กินมาห้าสิบปีแล้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนทำทำอะไรวะเนี่ย อ๋อทำทาน แล้วแล้ว
เขาย่างด้วยเตาถ่านกันฮะ
อ๋อย่างให้เตาถ่านนะ โอ้โห จุดไฟกันสุดสุดๆเลยนะ แล้วก็ทำไมต้องใส่แว่นดำนะ จะมองเห็นไหม
อ๋อผม 4 Kings ครับวันนี้
อ๋อโอเค
ต้องเข้าคอนเซปต์หนังครับ
โอ้ครับแม่บอกเอายาวๆนะให้ยาวๆนะอะพวกเราเป็นไอเบียร์
ครับ เบียร์ครับ เบียร์เนี่ยครับมาสองร้อยบาทจ้า
เท่าไหร่ มีพอไหม
มีจ้า
เออมีชีส
โอ้
โอ้โห วันนี้สำเร็จเว้ย mission เรา
ยอด
เมื่อกี้อร่อยได้คลิปด้วยค่ะอาจารย์
โอเคครับ
ขอความตังก่อนนะครับ
ได้ครับ
จะรู้เลย
งั้นผมได้ปลาหมึกให้แม่แล้วเปล่าพูดเล่น
ผมก็สำเร็จแล้วว่าผมตั้งใจเอาปลาหมึกมาให้แม่อาจารย์วันนี้
จริงดิ
ผมโพสต์ลงเฟซบุ๊กแล้ว
มีหน้าผมงงนะควักควักมาจากกระเป๋าเลย
ว่าอาจารย์ต้องมาซื้อปลาหมึกให้แม่วันนี้
มันจะกินได้จริงเหรอวะเนี่ย เออ เออที่เราอาจจะสื่อสารไม่ดี ผมเองก็เข้าใจว่าอนุอนุญาตเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเคารพเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของสถานที่ไม่อะไร ก็เดี๋ยวชะลอไปก่อนว่าจะไปฉายที่ไหนนะครับ ไม่มีอะไรก็
กำลังหาที่ใหม่อยู่ใช่ไหมคะ
ต้องแล้วแต่ท่านสานนท์เลยให้ท่านดูแลก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกวันมันก็มีฉายที่อื่นอยู่นะมีฉายที่อื่นอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องให้เกียรติทางรถไฟเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของสถานที่ก็คงมีเราเองทำจดหมายไปช้าด้วยแหละครับ
เป็นหวั่นว่าจะเป็นกระแสดราม่าไหม
ไม่มีอย่าไปดราม่ามันแค่เรื่องหนังเองไม่มีอะไรหรอกมีที่อื่นเยอะแยะฉายก็เขาเป็นเราก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะมันคงมีหลาย factor มีรถไฟเข้าเข้าออกออกด้วย แล้วก็เรื่องสถานที่ราชการอะไรเงี้ยมันก็มีต้องขั้นตอนอนุญาตครับไม่เป็นไรนะไม่มีอะไรเลยขอบคุณมาก
แล้ววันนี้คือตั้งใจมาชมภาพยนตร์
ไม่ใช่ตั้งใจมาซื้อปลาหมึกให้แม่ นี่ไงก็ซื้อให้แม่แม่สั่งปลาหมึกไว้
สั่งปลาหมึกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาเขาบอกต้องเช้าแหละป่านนี้เขานอนแล้วเขาบอกให้อุ่นไมโครเวฟแล้วก็ผึ่งลมนิดหน่อยเออ
อาจารย์ครับประเด็นที่ศูนย์เยาวชนคลองเตยอะครับ ที่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูหลังจากที่มีการฉายหนังเกี่ยวกับความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ก็ไม่เป็นไรมั้งแล้วก็มีปัญหาอะไรไหม
เห็นได้ข่าวว่าจะมีทางเจ้าหน้าที่กรมนเข้าไปร่วม
อ๋อก็ดีดีผมว่าก็ก็ช่วยกันดูไม่เป็นไรมั้งเออเขาอยากจะมาหาแบบความบันเทิงหรือว่ามาหาเนื้อหาดูเนื้อหา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขามาเยี่ยมชมค่ะ ตอนนี้ก็มีตัวแทนผู้จัดอะได้เข้าไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ๋อก็ผมว่าก็ดีคุยกันก็ดีคุยกันมีเขามีตัวแทนอยู่แล้วก็นั่งคุยกันแก้ปัญหาได้มั้งแต่ยังไม่มีใครรายงานอะไรมานะครับ
แล้วหลังจากนี้
อ่ายังไม่ได้ทราบใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนี้อาจารย์จะเดินทางไปที่ศูนย์เยาวชนคลองเตยไหมครับ
เวลามันจะทันไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้มั้งมันก็หนังเรื่องเดียวกันไหมพรุ่งนี้หรือเขาเปลี่ยนเรื่อง
พรุ่งนี้มนต์รักทรานซิสเตอร์
เอานี่งานเลเตอร์ไม่เป็นไรนะผมว่าหนังมันก็คงมีขั้นตอนในการอนุญาตอยู่ มีอะไรก็คุยกันนะผมว่านะดี
แต่คุยกันด้วยความเข้าใจใช่ไหมคะวันนี้
ได้ดิไม่เป็นไรหรอกไม่มีบรรยากาศก็มาก็ดีก็คุยกัน เดี๋ยวเขาคงรายงานอะพรุ่งนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค แต่คนคนขายควักมาจากกระเป๋ากางเกงเลย ผมก็งงกันนะเออ
จานจานขวานนิดนึงครับขวาน
อย่าดราม่านะเพราะว่าไม่ได้เอาถุงผ้ามานะ
จานบังหน้าครับ
ยังไงก็ต้องถุงพลาสติกแหละ
จานครับรบกวนขวานนิดนึงครับบังหน้าครับผม
หอมนะเนี่ยได้กลิ่นไหมเดี๋ยวต้องรัดรัดถุงว่าเดี๋ยวมันกลิ่นออกหมด
จานถือถือคู่กับอ้อยได้ไหมครับสองข้างเลยอ่าเราเราถอยหลังกันหน่อยไหมครับผมอ่าถอยหลังได้
เอาไม่คืออ๋อโอเคอย่ารู้เลยนะขอบคุณมากคุณแดงดีครับเอาเรียบร้อยดีนะเอาแล้วเนี่ยขอบคุณนะ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ